สวัสดีค่ะ ดิฉัน Praepailin ธรรมนาวันนะคะ ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่ระบบการสร้างรายได้ของ TeachU2Rich คุณพร้อมหรือยังคะที่จะร่วมทีมไปกับเราเพื่อที่จะเข้าสู่ระบบที่ถูกออกแบบขึ้นมา เพื่อคัดสรรแล้วก็ค้นหานะคะผู้ที่มีความสนใจ ตั้งใจจริงที่ต้องการจะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีรายได้อย่างมั่นคงจากธุรกิจเครือข่ายค่ะ ด้วยกรรมวิธีการทำงานที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ จะเป็นนักเรียนนักศึกษา พ่อบ้านแม่บ้าน พนักงานออฟฟิศข้าราชการ คนที่ไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนเลย คุณก็สามารถเริ่มต้นกับเราเพื่อเข้าสู่ระบบที่สามารถสร้างรายได้ในแบบที่คุณพอใจ ไม่ต้องชวนคนใกล้ตัวให้ลำบากใจค่ะ ไม่ต้องไปบังคับใครซื้อของ ลืมกฎเกณฑ์เดิมๆนะคะที่ทำให้คุณยุ่งยากกับการทำธุรกิจ ที่ปล่อยให้คุณลองผิดลองถูกทำงานอย่างโดดเดี่ยวไปซะพบกับความเปลี่ยนแปลงของคุณตั้งแต่เดือนแรกค่ะที่มาร่วมงานกับเรา ภายใต้ระบบการทำงานที่จะมีสมาชิกใหม่ ไหลเข้าสู่องค์กรอย่างอัตโนมัติ ที่จะทำให้คุณเติบโตไปด้วยกันอย่างต่อเนื่องทั้งทีมงานและรายได้อย่างเป็นระบบด้วยระบบที่จะแบ่งงานกันทำตามความถนัดตั้งเขตตามพื้นที่ของทีมงานของเรา เพื่อจะกระจายรายได้แล้วก็สมาชิกใหม่ เพื่อสร้างองค์กรทีมงานที่จะเติบโตอย่างเป็นระบบและสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งจะทำให้สมาชิกทุกคนในกลุ่ม TeachU to Rich สามารถมีรายได้ที่มั่นคง และมีทีมงานที่สามารถทำงานได้จริงอย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าคุณคือคนหนึ่งนะคะที่มองหาทางออกในการหาทีมงานที่จะมาเป็นคำตอบในการจบทุกปัญหาในการทำธุรกิจเครือข่ายแล้วก็ TeachU to Rich ขออาสาและประกันรายได้ให้คุณเองค่ะ อย่าเพิ่งคิดนะคะว่ายากค่ะคุณยังไม่เคยทำดิฉันคือคนหนึ่งค่ะที่เมื่อสามเดือนที่แล้วยังไม่รู้จักคำว่าธุรกิจเครือข่ายด้วยซ้ำไปนะคะ คุณเชื่อไหมคะว่าคุณก็ทำได้โทรหาเราตอนนี้ค่ะดิฉันยินดีตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้และคุยกันนะคะ